ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้ากรมแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นครับ จริงๆแล้วก็ มันเริ่มเหมือนนับถอยหลัง จะได้เกิดใหม่อีกรอบเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับ ก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันก็ยังมีเวลาอีกประมาณเดือน2เดือนนะมันก็ยังเลยรู้สึกว่า ยังไม่ใกล้เท่าไหร่ แต่ว่า มันก็รู้สึกมากกว่า เดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ มันก็รู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันใกล้แล้วนะ เวลาของเราที่เราจะได้นอนบนเตียงสบายๆนอนอยู่บ้านก็ใกล้แล้วนะอะไรแบบนี้ครับ มีครับก็ ปกติเล่นฟิตเนสอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้วิ่งเพราะว่าขี้เกียจเล่นเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ทุกวันนี้ก็เพิ่มในส่วนของการวิ่งปั่นจักรยานเข้าไปจะได้แบบว่าไปซ้อมแล้วก็ไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ผลงานชิ้นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปเข้ากรมก็จะเป็นละครเรื่องนี้ครับบ่วงรักสลักแคนครับ ใช่ครับก็แล้วส่วนเรื่องบวชก็จะเป็น 1 เดือนนะครับ ก่อนหน้าเข้ากรมนะครับ ก็ตอนนี้ได้ฤกษ์แล้วนะครับ เป็น 18 กันยายนนะครับ ก็เดี๋ยวจะบวช ที่อ่างทองครับ แล้วก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะไปอยู่วัดป่าที่ชลบุรีครับ บวชที่ วัดโล่ครับ วัดโล่สุทธาวาสครับ จังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองครับ